สวัสดีชาวเมถุนทุกท่านนะคะ ตอนนี้แม่หมอต้านะคะ ก็มาทำคลิปให้กับชาวเมถุนทุกท่านแล้วนะคะ ช่วงนี้ ก็ท่านใดนะคะที่แวะเข้ามาใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ จะบอกว่าเมื่อก่อนแม่หมอดังนะคะ ดังมาก 5 ปีที่แล้วดังมากแล้วก็หายไปค่ะ ตอนนี้ต้องกลับมาปั้นช่องใหม่นะคะ โอเค ว่าแล้วก็มาทำนายให้กับชาวเมถุนก่อน ความรักชาวเมถุนสิงหาคมเป็นยังไงคะจะบอกความจริงนะคะจะบอกว่าเมถุนเป็นราศีของแฟนแม่หมอเองนะคะ อ๋อธาตุน้ำตามนิสัยตัวเองนะคะเมถุนเมถุนธาตุลมสิโอเคแต่ว่า ใช้ชีวิตนะคะ ชิลจังเลย โอ๊ยตายแล้วไปคิดว่าแฟนไม่รักหรอไม่ งอนแฟนงอนแฟน คนเมถุนเนี่ยน้อยใจเก่ง แฟนดิฉันเนี่ยน้อยใจเก่งมาก สรุปค่ะ สรุปเป็นยังไงคะ โอ้มีไพ่นักคู่โผล่ขึ้นมานะคะ เมถุนตอนนี้เครียดอะไรคะ ขึ้นไพ่กุ้มเครียดนอนไม่หลับกังวลอะไร ไม่นะ ไม่นะอย่าเครียดนะอย่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดหมดทุกอย่างนะคะ ไพ่ประจำตัวนะคะของชาวเมถุนในไพ่อัศวินถือถ้วยเป็นคนชิลภายนอกเป็นคนชิลดูเหมือนเจ้าชู้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะดูเหมือนเป็นคนแบบ ยังไม่พร้อมจะหยุดกับใครอันนี้ก็ถ้าเป็นคนโสดนะ คนโสดก็จะแบบว่าชิลอยากจีบคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบว่าอยากไปชนแก้วกับหลายๆคนสาวหลายคนอะไรเงี้ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คุณจะอารมณ์แบบเหมือนผู้ชายเพย์บอยคุณจะแบบ friendly นะคะแต่ว่าก็ดีนะข้อดีเขาคือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์อะนะเป็นคนมีเสน่ห์ใครๆก็อยากพูดคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะถ้ามีปัญหากับคนรัก คนโสด คนมีคู่แล้วกันถ้ามีปัญหาอะไรกับคนรักก็ขึ้นมาว่าจะได้คลี่คลายนะคะเพราะว่ามีความเครียดคิดมากนะคะจะได้คลี่คลายนะคะปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แล้วคนเก่าที่เลิกกลับไปเลิกกันไปแล้วมีโอกาสที่จะได้กลับมา ปรับความเข้าใจแก้ไข นะในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแบบ ปรับความเข้าใจแล้วทุกอย่างจะต้องกลับมาดีกันบางมุมถ้าไม่ใช่คู่กันก็คือเคลียร์ใจกันอะไรที่ไม่ดีก็คืออโหสิกรรมแล้วก็ปล่อยกันไปประมาณนั้น คนมีคู่ขึ้นมาว่าถ้ามีปัญหานะคะงอนแฟนอ่ะโอ๊ยคิดว่าแฟนไม่รักไม่จริงไม่จริงนะคะ ก็แบบว่า เขาก็จะแบบจริงๆฉันแคร์ฉันรักเธอเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมาแบบชัดเจนกับเรานะหนึ่งเหรียญนะคะในอดีตที่ผ่านมาดวงเรามีเกณฑ์มีความรักเข้ามานะมีความรักหรือไม่ก็มีเงินเข้ามานี่แหละเพราะมันไพ่อดีตนะคะหนึ่งเหรียญก็คือโชคลาภความมั่นคงความรักโอกาสอะไรที่มันแบบว่า คำมั่นสัญญาได้หมดนะเพราะว่าอันนี้เป็นประตูวิวาห์นะคะในประวัติก็คืออันนี้เป็นประตูวิวาห์อันนี้จากสวรรค์ส่งมาให้เหรียญก็คือความมั่นคงนะความรักเนี้ยเป็นความมั่นคงที่เขาส่งมาให้เราส่วนคนโสดมีคนเข้ามาแหละแต่คุณยังไม่ตัดสินใจเพราะเนื่องจากว่าคุณยังได้ไพ่อัศวินถือถ้วยคือคุณยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่กับใครประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เด็กถือถ้วยนะคะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนรักเนี่ยเข้ามาโดยที่คุณแบบไม่ได้คาดคิดนะว่ามันจะเข้ามาอ่ะแล้วเขาก็อาจจะดีลกับเด็กน้อยก็ได้นะคะเป็นคนอายุน้อยกว่าเข้ามาแล้วก็เขาก็ให้ความมั่นคงกับคุณแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ทีนี้อุปสรรคและปัญหาก็คือ distance นะคะไพ่เดทแม่หมอมองว่ามันคือการอยู่ไกลกันนะคะอยู่คนละโลกอ่ะอยู่คนละประเทศอย่างนี้ก็ได้ไพ่เดทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มันหมายถึงว่ามันมีการจุดเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ถ้ามันมีปัญหาอะไรกันเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาว่ามัน ไพ่เดทตกอุปสรรคปัญหาแม่มองว่าถ้าคนที่ไม่ใช่มันต้องจบอะไรที่มันไม่ดีมันต้องจบ แต่ว่าหรือมีเกณฑ์ว่าต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันประมาณนี้ก็ได้นะแล้วก็ เจ็ดถ้วยเนี่ยบางทีมีตัวเลือกมีคนอื่นเข้ามาแต่คนที่เราอยากจะสนใจเนี่ยเขาอาจจะต้อง อยู่ไกลกับเราประมาณนั้นก็ได้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะอยู่ไกลแล้วเห็นไหมคุณอยู่ไกลกันใช่ไหมคุณก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะอยู่ไกลแล้วอะไรที่อยู่ไกลฉันอยากจบในที่นี้ จบแบบเลิกลากันก็ได้หรือจบโดยการเลื่อนเปลี่ยนสถานะหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ได้นี่คือเป็นความคิดของคุณนะคือคุณไม่อยากที่จะอยู่ไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แล้วถ้าเคยมีปัญหาเหนื่อยอะไรกันมานานคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนไม่ให้มันแบบเหนื่อยกันแล้วคบกันแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันด้วยความสบายใจนะ ปัจจุบันตอนนี้คุณรอ คุณโสดเนี่ยขึ้นมาว่ารอคนที่ใช่รอคนที่ทิ้งคุณไปใช่ไหม ขึ้นมาว่าคุณรอเขาอยู่ หรือคนที่ต้องอยู่ไกลกันก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ต้องอยู่ไกลกันก็เลยรู้สึกว่าคุณรอที่จะได้เจอกันพบกันกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้แบบนั้นแต่ถ้าคนโสดเนี่ยคุณรอคนที่เลิกไปแล้วคนที่ทิ้งไปแล้ว คุณรอให้กลับมาดีขึ้นหรือติดต่อกลับมาอะไรประมาณนี้แล้วมันทำให้คุณแบบคิดมากอันนี้เป็นเรื่องของคนโสดนะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้ไพ่5ถ้วยคุณมองว่าคนรักไม่รักคุณไม่สนใจหรืออาจจะไม่มีเวลาให้กันหรือบางทีเถียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือคุณมองว่าคนรักของคุณแอบมีคนอื่นแอบเลือกทุกคนอื่นแต่ละลบเว็บเดทก่อนเดี๋ยวผู้ชายรู้ ยังไม่ได้ออกจากเว็บเดทแต่ฉันลบก่อน คือคุณมองว่าคนรักเนี่ยยังลังเลยังแบบตัดสินใจในเรื่องของชัดเจนกับคุณไม่ได้คุณก็มองคุณก็งอนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทะเลาะกัน แล้วคุณก็เลยจะอาจจะแบบงอนออกมาว่าถ้าไม่รักไม่แคร์ฉันเดินออกมาก็ได้แต่จริงๆคนรักเขารักคุณนะคะแล้วแคร์แล้วเขาก็ยังแบบเดินตามคุณอยู่เห็นไหมแต่คุณนะคือคุณไม่สนใจคุณเดินแบบ เธอไม่ง้อฉันเลยเหรอจริงๆคือหันหลังมาก็เจอแล้วจ้า คร่าวๆนะคะต่อไปไพ่สรุปเนี่ยก็มีคนเข้ามานะคะคิงถ้วยคิง เหรียญอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะหรืออาจจะเป็นคนแบบมีคนเข้ามาเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะหรือคนที่ ไม่ค่อยพูดฐานะการเงินดีเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยกับความรักนะคะเหนื่อยหนักโดนแทงข้างหลังมาคนรัก ทำให้คุณรู้สึกคุณโดนแทงข้างหลังอะแต่จะบอกว่ายังไงคนเนี้ยถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันก็คือเป็นคู่กันนะคะพอได้ไพ่ราชินีไม้เท้าแล้วก็ คิงไม้เท้าเนี่ยคนเนี้ยเป็นคู่กันแล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรกันยังไงก็จะได้กลับมาดีกันอยู่แล้วเพราะว่าคุณมองที่เป้าหมายเดียวกันนะคะคิงไม้เท้าและราชินีไม้เท้าเป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกันก็คือเอางานมองหาชอบการทำงานด้วยกันทั้งคู่นะคะก็เลยคุณก็เลยชอบตรงนี้แล้วก็เลยแบบมันก็กลับมาได้ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะมีคนเข้ามา2คนนะคะเป็นคน คนหนึ่งเป็นคนรวยนะคะเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือเป็นคนที่แบบว่าฐานะดีส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่หน้าที่การงานดีซึ่งแม่หมอมองว่าคู่ของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มีการมีงานดีๆคนนี้ก็ได้นะอันนี้คร่าวๆนะคะของชาวราศีเมถุน ก็แม่หมอก็ขอบคุณนะคะชาวเมถุนที่รับชมคลิปท่านใดแวะผ่านไปผ่านมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook วีด้า ทารอท 99ได้เลยนะคะแม่หมอยังรับดูดวงรายบุคคลอยู่นะคะดูได้ทั้งความรักการงานการเงินนะคะ แล้วก็ความสำเร็จ อะไรประมาณนี้ค่ะแม่หมอก็ดูให้ได้นะคะเริ่มต้นเพียง299 บาทเท่านั้นนะอันนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณนะคะ stream มาเกือบ1ชั่วโมงแล้วขอบคุณนะคะตอนนี้ท่านใดอยู่ค่ะ อันนี้ขอบคุณชาวพฤษภก่อนนะคะแม่หมอ stream มาด้วยก็ฝากติดตามช่องแม่หมอด้วยนะพฤษภเดี๋ยวแม่หมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ